สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พามาหาเงินเข้า True Wallet กันนะครับผมก็จะใช้วิธีฟรีเลยนะครับจากแอป Chrome นะครับผมก็แอปนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่อยู่บนเครื่องมือถือของเราอยู่แล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่แอปเบราว์เซอร์ Chrome ได้เลยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผมก็ให้กดลิงก์ใต้คลิปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สมัครไว้ให้นะครับก็หากกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมีแบบสอบถามให้ทำคือเราก็ทำแบบสอบถามได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับบอกก่อนว่าเว็บนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเว็บทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับแบบสอบถามเนี่ยนะครับเขาจะให้คะแนนเรานะครับเป็นบัตร True Wallet นะครับเวลาเราแลกของรางวัลนะครับซึ่งเรานำบัตร บัตร True ตรงนี้นะครับมาเติมใน True Money Wallet เป็นแอป True Money Wallet เติมเขาได้เลยนะครับเขาจะให้มาเป็นบัตร True ครั้งละเก้าสิบนะครับผมเวลาเรา ใช้งานนะครับ ก็นะครับมาพูดเรื่องการสมัครกันนะครับวิธีสมัครคือเพื่อนๆกดลิงก์มาแล้วเนี่ยนะครับคือจะมาหน้าสมัครเลยแต่ถ้ายังไม่มาเนี่ยให้กดเมนูสามขีดด้านบนนะครับด้านบนซ้ายนะครับหรือว่าเป็นคอมก็ให้กดสมัครสมาชิกด้านขวานะครับก่อนอื่นกดคำว่าเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ อ่านะครับจากนั้นเนี่ยให้เราสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ อ่านะครับจะมีอ่า Facebook นะครับให้กด Facebook ไปได้เลยนะครับจะได้ล็อกอินได้เลยนะครับจากนั้นเมื่อกรอก Facebook เสร็จนะครับให้กรอกเบอร์โทรเรานะครับเขาจะส่งรหัส โอ ที พี นะครับ Facebook จะส่งมาเป็นรหัส โอ ที พี นะครับเรานำรหัสตรงนั้นเนี่ยมากรอกในช่องที่เขาขึ้นมาให้แล้วกดตกลงนะครับเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วแรกเขาก็จะแจ้งคะแนนเราว่าคะแนนเรามีเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ คะแนนแรกได้เก้าสิบทูนะครับโอเคปิดตรงนี้ก่อนอ่าจากนั้นเนี่ยนะครับวิธีทำแบบสอบถามนี่ครับแบบสอบถามขึ้นมาแบบนี้ครับคือเราคลิกเข้าไปทำได้เลยนะครับเนี่ยครับกดคลิกไปทำได้เลยนะครับแบบสอบถามมาเยอะมากๆนะครับ หรือว่าเราจะกดแบบสอบถามที่ได้รับความนิยมในขณะนี้ตรงนี้ก็เข้าได้นะครับหรือเราจะกดเมนูสามขีดลงมาแล้วกดเข้าไปที่ทำแบบสอบถามก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยครับกดเข้าร่วมแบบสอบถามก็ได้เหมือนกันนะครับกดลองกดดูนะครับอ่าเป็นแบบสอบถามฉบับใหม่เข้ามานะครับเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีหกร้อยคะแนนนะครับหกร้อยหกสิบคะแนน เข้ามานะครับอ่าสาม สาม สามอันเลยนะครับผมถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับผม ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับก็เทียบเท่าแลกบัตรทรูได้เก้าสิบบาทเกือบสองใบนะครับผมก็แนะนำให้ทำอะไรหนึ่งอันนะครับผม ก็จะได้ไปทันทีเลยนะครับบัตรทรูเก้าสิบสองใบนะครับแต่ว่าเราต้องทำให้ได้คะแนนเต็มนะครับถ้าคะแนนเต็มเนี่ยคือไปแลกได้เลยนะครับทั้งนี้เนี่ยแบบสอบถามอื่นๆก็มีด้านล่างเห็นไหมฮะ อ่ามีสามร้อย สามร้อยคะแนนสามร้อยคะแนนนะครับซึ่งตรงนี้เรากดเข้าไปทำได้เลยนะครับแบบสอบถามเนี่ยก็ทำไม่ยากนะครับผมแต่ว่าเวลาเราตอบเนี่ยก็ตอบให้ดีนะครับผมอ่านโจทย์ให้ดีนะครับ ก็คือห้ามตอบมั่วนั่นเองนะครับถ้าตอบมั่วเนี่ยอาจจะเด้งหลุดได้นะครับเราก็จะไม่ผ่านประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าตั้งใจทำเนี่ยผ่านแน่นอนนะครับแล้วคะแนนก็เยอะด้วยนะครับสำหรับแบบสอบถามช่วงนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยแบบสอบถามเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ภายในตัวแอปนะครับผมก็ยังมีใน ไลน์ แอดนะครับก็กดติดตามไว้เขาก็จะแจ้งบอกนะครับเราจะได้ไม่ต้องคอยเข้ามาเช็คนะครับในเมลเขาก็จะแจ้งในข้อความนะครับในข้อความใน ไลน์เนี่ยก็จะแจ้งเข้ามาหรือว่าจะเข้ามาเช็คในตัวเว็บแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคคราวนี้เนี่ยเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราจะดูคะแนนของเราตรงไหนนะครับก็ให้กดเมนูสามขีดเหมือนเดิมอ่าเราเจอคะแนนที่เขียนว่า หนึ่ง พันสองร้อยยี่สิบ นะครับหรือว่าคะแนนเพื่อนๆจะขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้คือเป็นคะแนนของเรานะครับผมจากนั้นเนี่ยเราไปที่คำว่าแลกคะแนนนะครับอ่าเราไปแลกของรางวัลกันก็กดการแลกคะแนนนะครับเสร็จแล้วจะเจอหน้านี้นะครับจะเขียนว่าจุดของคุณก็คือคะแนนนั่นเองนะครับเลื่อนมาที่บัตรทรูกดบัตรทรูนะครับแล้วกดคำว่าต่อนะครับจะมีราคาขึ้นมานะครับเขาเขียนว่า หนึ่งพันแปดสิบ คะแนนได้เก้าสิบบาทเนี่ยอันแรกก็คือได้เก้าสิบ อันที่สองคือจะได้เก้าสิบบาทสองใบเลยนะครับให้สองใบเลยนะครับแล้วก็อันที่สามจะได้เก้าสิบบาทสามใบนั่นเองนะครับและอันที่สามเนี่ยจะได้สามใบนะครับเพราะว่าจะได้ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยสามครั้งนะครับแลกอันไหนก็ได้นะครับก็คือแนะนำมาแลกอันแรกเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคะแนนครั้งที่สองและครั้งที่สามเนี่ยคือคะแนนเท่ากันนั่นเองนะครับ โอเคเวลาแลกก็กดการแลกคะแนนแลกไปเลยนะครับซึ่งคลิปที่ผมสอนแลกเนี่ยผมแนบไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับก็คือแลกง่ายๆแหละกดต่อไปก็คือแลกได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยแลกแล้วเนี่ยแล้วบัตร True มันอยู่ตรงไหนฮะกดสามขีดเหมือนเดิมครับอ่าให้เรากดที่คำว่าคะแนนของเรานะครับในปุ่มสีฟ้านะครับก็จะมาหน้านี้ให้กดที่คำว่าแลกแล้วนะครับ อ่าแลกแล้วเสร็จเนี่ยนะครับจะมีโค้ดตอนแรกจะเป็นหน้าสีฟ้าหมดเลยนะครับตอนนี้คือผมแลกไปแล้วนะครับเพื่อนๆแลกไปหนึ่งใบมันจะมีสีขาวขึ้นมาแถบหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วเครื่องหมายตรงนี้เนี่ยเป็นสถานะนะครับจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับก็คือยังไม่ได้รับรอนะครับผมภายในเจ็ดวันเขาจะส่งเป็นโค้ด truemoney มาให้ สิบสี่ หลักแบบนี้นะครับเห็นไหมผมแลกมาหลายใบมากนะครับใบละเก้าสิบมาลบเก้าสิบลบเก้าสิบนะครับ อ่าเนี่ยฮะ ก็จะขึ้นเป็นโค้ดมาเราคัดลอกนะครับเราคลิกตรงนี้แล้วก็คัดลอกไปนะครับ คัดลอกโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเปิดแอป True Wallet เติมเข้าไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปเติมเลยแล้วกันอ่านี่ก็คือแอป True Wallet นะครับผมทั้งนี้เนี่ยถ้าใครไม่อยากนำบัตร True มาเติมเข้า True Wallet เนี่ยก็นำบัตร True ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคเรากดเติมเงินเข้าบัญชีครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะครับให้หาคำว่า True Money นะครับเติมเงินด้วยช่องทางอื่นแล้วเลือก True Money นะครับ ก็จะเจอเนี่ยนะครับเติมเงินด้วยบัตรเงินสด True Money ค่าธรรมเนียม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตรงนี้ก็คือจะต้องเสียค่าธรรมเนียม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าก็กดเพจหรือว่าวางลงไปนะครับจากนั้นกดถัดไปนะครับ แค่นี้เองก็จะเติมบัตร True ได้แล้วนะครับผมกดยืนยันเพื่อเติมแค่นั้นเองนะครับ อ่าบัตร True ก็จะขึ้นมานะครับเป็นเป็นเงินใน True Wallet เลยนะครับเราก็สามารถเข้าดูสถานะได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็ดูรายการอ่าก็จะเป็นเติมแบบนี้ฮะเติมด้วยบัตรเงินสด True Money นะครับแบบนี้ครับ ผมก็เดี๋ยวเปิดให้เนี่ยฮะเติมด้วยบัตรเงินสด True Money แบบนี้ครับ อ่าเติมด้วยบัตรเงินสด True Money นะครับ อ่าเติมด้วยบัตรเงินสด True Money แบบนี้ครับเดี๋ยวเลื่อนหานะครับอ่าในเงินใน Wallet เนี่ยซื้อของในเซเว่นได้นะครับถ้าใครยังไม่ทราบลองไปซื้อดูได้นะครับ อ่าก็เปิดโค้ดให้ แคชเชียร์นะครับ เช็คนะครับอ่านี่ก็เติมอีกนะครับสี่สิบสามนะครับ อันนี้หาให้ก่อนนะปกติเนี่ยจะได้ครั้งละเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม อ่านี้สี่ร้อยสามสิบนะครับ อ่านี่นะครับสี่สิบสาม สี่สิบสามอันนี้คือผมเอาใบละห้าสิบมาเติมเนี่ยครับมันก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้คือใบละห้าร้อยนะครับ โอเคเพื่อนๆลองมาใช้งานแล้วก็นำบัตร True เนี่ยมาเติมใน True Wallet กันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ใช้ประโยชน์จากเว็บนี้นะครับผมจากแอป Chrome แล้วก็เว็บ DI Survey นะครับในการหาเงินเข้า True Wallet หรือว่าบัตร True ฟรีๆนะครับผมก็ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับและถ้าหากอยากทำแบบนี้บ้างเนี่ยก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกใช้งานกันนะครับใช้งานได้ฟรีนะครับบนมือถือแล้วก็คอมได้หมดเลยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกแล้วก็นะครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับและรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้รับชมได้ก่อนใครในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ